ตำบักหุ่งพี่น้องตำบักหุ่ง นี่เห็ดเผ็ดๆพี่น้องเอ้ยให้มันสื่นปากสื่นคอเนาะพี่น้องเนาะ เอาใส่ตู้ได้บัดนี้
สบายดี
อยากนั่งผู้เดียวก็เลยใส่ต่างอะนะ
เขา พอดีพะโลมาเนาะทางนี้พะโลมา
มาเลยลุง
เขาเด้อพี่น้อง มันเด้อเอาจุนละ
นี่ก็บ่กินข้าวได้
แซ่บเนาะลำ
ได้ปะ
หูเหลือง
โอ้มือปีนยังเลยเนาะ เอ้ย เอ้ย จุนบ่แม่นี่แม่ แม่ นี่ละ
บ่กิน
แต่กับตาก็อยากเบิ่งการ์ตูนแม่อยากอยู่นำแม่เนี่ย
มีคนไม่ไข้พี่น้องเอ้ยช่วงนี้
ก็ต่างประเทศมันถล่มก็พิลึกเลยเนาะ อิสราเอล ครับ อุ่นเลยคน
บริพานกินแต่ว่าอยู่ห้องหมอ บริกินข้าวอยู่ห้องหมอ ข้าวอยู่ที่เก่า
มีแมวแล้วกิน
ฮะ
มีคนเดียวกิน
แล้วเราออกมากินมา กินข้าวที่หาค่ำเขาก็เข้าไป กับเจ้ากับไปกินข้าวเนาะ โทรให้ผัวซื้อข้าวไปน้ำอ่ะ โทรติดอีเป้ครับ
อ่ะน้อยมาแล้วบอกไว้แล้ว
มันเป็นให้เจ้าไปเปลี่ยนคอยพอสิมาอาบน้ำอาบน้ำว่ะ กินข้าวกินน้ำเลย
โอ้มีไปสมโนครัวเลยบ่เสียเงินเนาะ มี ตรงนี้นี่อะไรอ่ะ
ทำมโนไปเสีย บางซองพ่อเมียถือธรรมโนมา แล้วเอาลูกเราไปนอนห้องพิเศษอ่ะ ไปเสียเงินจักกี่ถือธรรมโนไปยืนแล้ว
บ่เสียเอาปะ เสียแต่อัน ค่าห้องพิเศษฮะ ค่ายุคค่ายาไปเสียละ
เสียเนี่ยฮะ
อ่ะคือบอกไปยื่นวะ
บ่ได้เอาธรรมโนไปเสียเงิน
ต้องเอาไปจะทำอีกคุณ
ตอนเขาเจ็บเขาสิไปน่ะถือไปนำโลดธรรมโนอะไรบ่เป็นหยัง
มาทำมโนไปยืน
ไปฮอดปึ๊บเขาถามหาสมโนเลยเด้จ้ะ ใครบ่มีน่ะเจ้าไปยื่นอันเอาปึ้มอยู่ว่าห้องบ่หนึ่งเด้อเลยแหละ พยายามไปยื่นเอาปึ้มบ่หนึ่ง 15,000หมู่ว่ะจ่ายเลยบ่อันนี้ก็ถามแล้วเนาะจ่ายเลยเขาว่ะ ไปให้เขาเลย15,000มาเขาเขียนบิลให้อีก ไปเสียอีกเจาะเลือดค่าเจาะเลือดขวดเลือดนั่นก็410,000เสียเงินอีก
เจาะเลือดแล้วนะ
มันบ่มีสมโนไป
ยาขวดแห้งอะเนาะ
125,000ก็ซื้อน้ำอีกก็10,000 135,000แล้วพอก็ซื้อมะม่วง10,000 445,000
สลมขวดน้อยน่ะแห้งแล้ว ใส่เหงื่อสัตว์เลยเรา
บัดสิออกมาก็280,000บาท
แห้งนะขวดน้อยนะ
อืม เหงื่อสัตว์เลย
มันขอยเราปวดตัวแล้วลุกบ่ได้เลยตั้งแต่ไปแล้วบ่ได้ลุกเลย
เบาเลยใส่ตัวนั้นเข้าไป
เอาน้ำพากันลูบพากันเช็ดเช็ดแล้วลายเราก็ว่าหนาวหนาวพะโจ๊ะ ตัวหนึ่งแล้วว่าฮ้อนพาตีน
ไข่อันนี้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนหนาวหนาวได้ไข่อันนี้นะ หนาวก็หนาวตุ่มผ้าสองพื้นก็ยังหนาว อืม เปิดฮ้อนก็ถีบออกไปเลยฮ้อน
รวมยอดทั้งหมดพอดี410,000ไหลรวม
อากาศฮ้อน ไปกับอีลุงเมื่อวานนี่เสีย10,000กีบ โอ้20,000
ใส่อีกขวดหนึ่งอาจารย์หายเลยเขาอ่ะยาขวดน้อยนะ
บ่อันนี้มันเป็น
เล่มละ 10,000เด้เล่มละ10,000ไปกวด
เรามันเสียหนักขนาดเลยเอายังว่า มากับเจ้าคือบริเสียเป็นหยังคือว่า ไปกับเจ้ากับไปเปลี่ยนเอาปึ้มมันเนาะไปเปลี่ยนเอาปึ้มแล้วก็ เพิ่นก็ให้ไปแทก
เออมันเป็นปื้มอันเก่าเลยดิ
ไปแทกตั้งทรงเอออันนั้น
เราไปซื้อใหม่
นี่เราบ่ได้มี สามโนก็บ่มีปึ้มอันนี้ก็บ่มีบัดนี้มาเลยเสียหมดทุกอันเลย แมงน้อยแมงน้อย
อืม
อือ
มาขึ้นกับตัวตักนะ
แม่บ่สบายบ่แม่
เอาหนัง
อีกน้อยไข่ลายของ
อือฮึอันนั้นเขาย้ายไปห้องนะเบิ่งหา เต็มอยู่ในหลังว่านะ รถล้มแน่ยิบขนองแน่รถตามกันแน่ยิบมือแน่ฮะ เด็กน้อยเจ็บสติงหาเขาเข้าห้องผ่าตัดมันเจ็บตั้งแต่เช้าหาตัดมากินข้าวมากินน้ำมันจนหายมันอยากน้ำก็บ่ได้กินอยากข้าวก็บ่ได้กินนี่นะ ขัดกินแล้วพอบ่พาให้เขาเว้า
อืมเขาจะใช้ ยาสลบเนาะ เขาก็ไม่กินเลย
บ่ให้กินทั้งเลย
กินข้าวกินน้ำ
นอกเช้าออกมาเนี่ยเขาเอาเข้าห้องผ่าตัด
หยดใส่พ่อลิ้นบ่เหนียวแล้วก็ยาแหละ หยดใส่ลิ้น
บ่ให้กินเลยบ่ให้แตะทั้งข้าวบ่ให้แตะทั้งน้ำ
หยดใส่ได้อยู่ดอก
บ่กินย่นย่นอยู่
เอามาอยู่น้ำเดี๋ยวนี้นะ จะนอนแม่มาลูกนั่งลง
เข้าง่ายพี่น้องเอ้ย บ่าย 2บ่าย 3เนี่ยมันก็มาจากห้องหมอแต่เช้า
มันนอนหลับเนี่ย กินยานอนหลับ
แซ่บอยู่ได้ตำหูเนาะ
ไปห้องหมอจักโมงบ่7 โมงเนาะ
เจ็ดบ่
7 โมงป่าย8 โมงยัง
มันสื่นน้ำตา เบิ่งเขาช่างเป็นแนวนี้
อันนี้คือเดี๋ยวเนี่ย เป็นยังไงวะ
นี่ต้นน่ะเขาเย็นนี่จุกจักพี่แพน เอาไว้ให้ไก่
ม่วนเด้นะ
เดี๋ยวเขาว่าคือเหลียว มือเลยลุยอยู่
นี่ได้จุกตัวนี้ เป่าซื้อ มีคนป่วยแล้วเป่าซื้อเป่าซื้อ
แล้วเมื่อคืนคือว่า ไปกินพันหมูนะมันก็ว่าเรายังดีๆอยู่ว่ะ
นั่งเบ้ายังอีอ้วน
ง่ายชุด
แต่ที่ไปเป๊ะเลย
ไปคือกับร้าน
แต่ที่3 คลิปแล้วมัน4 คลิปแล้วมั้ง
มันคือมันแบบมีแนวเว้าซีเรียสแฮงนะ ตั้งบุกตั้งบุ้ยใส่ได้เว้าหนังเว้า
กินแม่มันสื่อครับ
อยู่นี่เด้
เราเงินมาใช้เจ้าผู้ที่เขา เลื่อนมือ เป็นวัน จันทร์หน้าวะ
เงินมาแต่ไส
เอาไว้ฝากไว้1,000เขายืมเขาเลย
เขายืมบ่
ก็สิฝากมา มีเงินสิฝากมา500กับมันกระเทิน อาทิตย์หน้าซะสิฝากให้มันเต็มพันเหรอวะ
กระเทินก็เอาจังซี่ทางนี้ก็กระเทินใช้
มันกับแป้งรถไง อันสาวน้อยเอาให้เบ้าโทรศัพท์
อืม
โดนเงินผลมา
ไปเอา เขาไปเอานะ
ถามอยู่ว่ะ แล้วน้อยเข้าสวรรค์นั่นไปแบกโทรศัพท์อ้นเลยว่ะ ก็ไปเฮิงได้ว่ะ
อืม
เจ้าหูมันห่าเอาให้แล้วว่ะ เขาหูว่าห้ามมาส่งให้
อืม
ติดต่อเด้อพี่น้องเด้อ
แมวแมว
ติดต่อ
หยุดลูกคำหนึ่งนะ
สื่อเฮายังส่วงว่าเลยนี่
อืม
เอา ยังอ่ะเบิ่งกันไปแฮ่แฮ่
อืม
ติดอยู่แต่น้ำแม่เนาะ
แต่โหนะ
สื่นป่าเลย อยากเมบอยากนอนก็มีบ่เมบบ่นอน นั่งบิดซ้ายบิดขวาบิดขวาบิดซ้ายอยู่หั่นค่ะ
อืมหมอ
ไอ้แม่สิบีบไปเนี่ยให้มาเบิ่งดิ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เออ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 นะ
เนี่ยมันเนี่ยมันเนี่ย เนี่ยเนี่ยจากว่าเพียงเนี่ยเนี่ย
แสบคอเจ้าเลย
อืม
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเมฆ